ไปพี่น้อง ครับจังใดเขาก็ต้องมามาแล้วก็ต้องนะครับไปขอนะครับ เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่าน ถอดเกลือไปนี่แล้วไป ลุยกันลุย ลุยน้ำครับไปลุยน้ำ ครับผมไป เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเขาก็จะไปขอโชค นะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กับลุยน้ำนะครับพี่น้องเด้อครับลุยน้ำ เข้าไปขอโชคกับ ศาลอาจารย์ตั๊กนะครับ ฮะ
เจ้าพุทธเจ้าที่เจ้าฐาน
มาหอดแล้วนะครับผมนี่นะครับรูป อาจารย์ตั๊กครับยังเป็น บวชเป็นพระอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้
หามึงตัวเลข
เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
โอ้ยมันที่แรกบ่ได้เอาดอกไม้ยังถูกเทียนมาเลยครับมาแบบเปล่าๆเด้อผมเจ้าที่เจ้าฐานผมอารักษ์ นะครับผมนะครับเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าน้องอยู่นี่นะครับถ้าเกิดว่าทางช่องหรือทีมงานสุขุสุขคนเหตุผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อนะครับลูกหลานบ่ได้มาลบดูเด้อนะครับมาแบบกระทันหันฟันเฝ้านะครับ แนวทางอาจารย์หนองปือค่ะมาไม่ทันครับเดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวครับผม ไปส่องมึงครับ
เดี๋ยวเราสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเขาจะจุดธูปขอกันนะครับ
ขาผม ขาขาใหญ่ผม บอก
เอา
ทำไมไม่ไม่ไม่วางตรงนี้ก็จุดแล้วก็วางตรงนี้เลยมันมีที่วางอยู่บ่อาจารย์
มีที่วางเอามาจุดนี้ก็ได้นะครับ
จะได้เห็นของพี่คนนี้ของพี่ท่านใดท่านหนึ่ง
อันนี้ของ ศาลอาจารย์ตั๊กนะครับ
ปิงอยู่ไหน โอ้ยญาติปิงมาสั่น
อืม อย่าไปถามหา
ญาติปิงมาสั่น
อย่าไปถามหา
นิ้วใคร
นี่ครับอันนี้ของพี่พี่สุชนนะครับ
นิ้วนิ้วไหนนิ้วชี้บอก
นิ้วชี้ของพี่สุชน
คุณพี่ไพวัน
ของคนพี่ไพวันนิ้วกลาง
นิ้วกลาง
นะครับ
นะครับ
ของพี่สุชนนะครับอันนี้ของพี่สุชนนะครับ อันนี้คือของพี่สุชน นี่ครับของพี่สุชนอันนี้
ครับ
ครับของพี่ไพวันอันนี้
อ่านะครับผมเดี๋ยวมามาลุ้นกันตำลาวเด้อเอาคือเอาน้อยๆน้อยๆแต่ต่อยเข้มๆ
นะนะครับผม ครับผม มีการจุดธูปนะครับขอโชคกับนะครับอยู่ที่ศาลอาจารย์ตั๊กนะครับอยู่ที่แม่ตะเคียนบ้านลุงเลื่อยนะครับผม นะครับอันนี้ธูปนะครับของคุณพี่สุชนนะครับที่เลือกให้นะครับ
สีชน
พี่สุชนนะครับเลือก
สิ สีชน
สุใช่ไหม
สีชนบ่
สิชนนะครับ
สีชนหรือสีชนนี่แหละ
แล้วก็ของคุณพี่ไพวันนะครับอันนี้นะครับของพี่ไพวันของพี่สุชนอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเราลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับในการจุดธูปอยู่ที่นะครับศาล ตะเคียนบ้านลุงเลื่อยหรือว่าศาลอาจารย์ตั๊กนะครับ
ชัดบนชัดอยู่
เดี๋ยวเอาไปนะครับตามลาวก่อนนะครับผมเอาไปตามลาว แล้วไปลุ้นต่อกับรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม รอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับ
สาธุสาธุครับ
ตัวไหนเนาะพี่น้องก็อยากให้เป็นตัวใดครับคอมเมนต์มานะครับเนาะ นะครับคอมเมนต์มาเลยครับอยากให้เป็นตัวไหนนะครับ ครับพี่น้องเอาไปตำเอาไปทั้งตำลาวตำไทย ได้เลยนะครับ
สาธุสาธุเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับผมนะครับคุณพี่ศรีชนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็คุณพี่ไพวันเด้อสาธุเอาเลยนะครับผมนะครับหรือท่านใดนะครับผมนะครับทุกทุกท่านนะครับที่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนำไปลงทุนรัฐบาล ตำลาวได้เลยหรือจะนำไปต่อที่ รัฐบาลไทยก็ได้นะครับผมเรา
รัฐบาลไทย
มาขอแต่พอดี ว่าจะไปตรงนู้นจะมีเครื่องเครื่องอันนี้อยู่แต่พอดีน้ำท่วมครับพี่น้องน้ำท่วมก็เลย
น้ำท่วม เฮ้ย
นะครับผมเดี๋ยวรอก่อนนะครับเด้อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับผมนะครับ
นู่นครับตะเคียนนะครับน้ำท่วมครับดูด้านในนู่น เขาก็เลยมาขอเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ตัวไหน
เห็นแล้วเห็นหัวโผล่มา
หมดก็คือจะมาตอมโทรศัพท์อุ้งระบาดที่นี่
โอ้ ยพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ไม่ถูกกับใหม่เร็วอยู่ดิเนาะ
ไม่เร็ว
ถูกใหม่เร็วอยู่
เห็นตัวใดแล้วบัดนี้ของพี่สีชนเห็นเป็นตัวใด
เพิ่นอยาก พี่สวนคล้ายๆหนึ่ง
หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอย่างก็เป็นสีใต้ใต้ไอ้ใต้ขายุบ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 
เห็นแต่แท้มันปิงที่พี่
อืม
พอไม่มีตำลาวขายขนาดตำไทย
นี่เด้อครับพี่น้องน้ำท่วมเบิดครับตะเคียนบ้านลุงเลยตะเคียน
ไม่เด้อ
อาจารย์ตักนะครับ
ครับฝั่งซ้ายนะครับนะครับ
มันก็อาจารย์ตักอยู่ด้านในเพิ่นครับผม
เลยเป็นคน
เดี๋ยวเบิ่ง
อธิษฐานขอนะครับผมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้าไปนะครับ
น้ำก็ท่วมพี่น้อง คุณลุยน้ำ ลุยน้ำพี่น้องลุยน้ำ คุณครับตะเคียน คุณครับตะเคียนอาจารย์ตักอยู่ด้านไหนคุณครับ ไปพี่น้องอุ้ยอุ้ย คุณครับผมดูด้านในคุณครับ พูนครับตะเคียนทุกคนน้ำท่วมแล้ว นะครับ อันนี้คือเป็นครับ แม่น้ำมูลนะครับ ผม น้ำมูลน้ำน้ำมูลครับที่แรกเขาจะว่าจะพาไปจุดเอาอยู่พุ่นนะครับไปจุดคออยู่ที่ตะเคียนครับอาจารย์ตักอยู่ด้านในครับพอดีน้ำท่วมนะครับเข้าไปว่าได้นะครับผมเข้าไปว่าได้ ครับเพียงคอแหละครับอยู่นั่นนะ มันเพียงคอท่วมหัวเลยแหละ อันนี้ขนาดขนาดนี้สูงสูงกันยัง กับเพียงหัวเข่าแล้ว มายังมายัง
เลขหนึ่งแล้วได้เลขหนึ่งแล้ว
ไหนนึงแล้วเตี๋ย
ได้หนึ่งเลขสอง นะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะกดติดตามได้เลยนะครับ นะครับ เอฟ ซี เด้อนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันปักแล้วขึ้นกันจะเข้าไปใส่เด้อพี่น้องนะครับ มาแล้วหนึ่งแน่นอนครับผมใช่ครับผมนะครับแต่ตัวแต่แท่งที่สองของพี่ไพวันนะครับที่เลือกมานะครับผมนะครับเป็นน่าจะเป็นเลขสองนะครับโดยสายตามินที่ขึ้นมาแต่มันไม่ค่อยชัดแต่มินน่ามองน่าจะเป็นเลข
เมื่อกี้ทูบก็ทูบก็ไอ้ ทูบก็ไอ้ขยับได้คือโยกได้
คือโยก อืมมันจะให้ออกตัวนี้เหรอวะสองเก่า
สองเก่า
ครับ
ทูบมันก็ยึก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 เมื่อกี้นี่ไหม
หนึ่งสอง สองเก้าตัวนี้นะครับผมนะครับพี่น้องเขาคอมเมนต์มานะครับผม เอฟ ซี คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมนะครับ เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยากจะให้เป็นตัวไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อ่าพิมพ์มาเลยครับตัวที่สามนะครับ
ตัวที่สามใช่ไหม ตัวที่สามอยากให้เป็นตัวไหนพิมพ์เข้ามานะครับ
เกาะกลุ่มกันไว้ด้วยเอสครับผม มันเกิดจังหวะอะไรกันมันเป็นจะได้ดอกมันยัน
ของพี่สุชน
อ่ะยืนยันนะครับของฝั่ง
หนึ่งสอง
ฝั่งซ้ายมือนะครับผมหนึ่งสองฝั่งขวามือสองเก้านะครับผมนะครับในสายตาหมิ่นตัวนี้เนาะนะครับ หนึ่งสองสองเก้าอ่ะจดจดนะครับผมจดเด้อจดไว้เลยนะครับอืมจดไว้เลยนะครับ นะครับเอาไปตามลาวนะครับผมท่านใดที่นำไปตามลาวได้นะครับสองเก้าครับคุณพี่ไพวันโอ้สองเก้าครับผมนะครับฝั่งของคุณพี่ไพวันเห็นเป็นสองเก้าแปดโอ้พี่ไพวันบอกว่าสองเก้าแปดสาธุสาธุนะครับว่าจะมาตรงกับพี่ไพวันอธิษฐานขอไว้หรือไม่
เก้า เอาสาธุนะครับผม ของพี่สุชน
นะครับผมส่วนของพี่สิชนนี่คือมาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมอยู่ก็สามารถที่จะนำไปลงรัฐบาลลาวได้เลยเด้อตามลาวได้เลยหรือท่านใดที่อยากในชอบในตัวนี้ก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้แล้วเอาไปรัฐบาลไทยได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับเนาะนะครับผมอยากคุณพี่นวลจันทร์นะครับอยากให้เป็นหนึ่งสองเก้าอ่ะสาธุสาธุนะครับผมนะครับสาธุเด้อนะครับหนึ่งสองสองเก้าคุณพี่ธนพลนะครับสองเก้าหนึ่งสองอ่ะนะครับผมนำไปรัฐบาลเวียดนามก่อนก็ได้เลยหรือจะนำไปรัฐบาลลาวก็ได้นะครับหรือท่านใดชอบก็แวะเขาเก็บเอาไว้ไปรัฐบาลไทยในสิบหกวันที่สิบหกได้เลยเช่นกันนะครับเด้อนะครับ ถ้าท่านใดนะครับผมถ้างวดนี้เข้านะครับผมให้เดี๋ยวเราจะมาตามให้อีกนะครับผมสำหรับวันพฤหัสหน้าเนาะ
ใช่ครับ
นะครับถ้าถ้าถ้ายังไงถ้าตรงนี้เข้าอีกถ้าน้ำไม่ท่วมมากเราก็จะเข้ามาขออีกถ้าถ้าถ้าอาจารย์ตั๊กให้โชคนะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับเก้าแปดแน่นอนพี่แสวงเก้าแปดแน่นอนอ้าวยังพี่แสนพิมพ์ว่าเก้าแปดแน่นอนนะเข้าโค้งแล้วพี่สิชนเข้าโค้งมาแล้ว
ลุ้นครับ เนี่ย มีเข้าโค้งมีเข้าโค้ง
โอ้ ย
หนึ่ง
เอาเอาคุณพี่ไพวันอยากจะให้เป็นตัวไหนฝั่งซ้ายเลขหนึ่งฝั่งขวาเลขสองครับผมนะครับตัวแรกหนึ่งสองครับผมนะครับอ่านะครับผมนะครับ
ของพี่สุชนไม่ใช่หนึ่งสองเก้าจริงบ่นี่
สาธุ โอ้แมนบอนะครับหนึ่งสองห้าก็ได้โอ้โหมันจะเป็นสองเก้าเหรอคุณพี่ครับคุณพี่
หนึ่งสองเก้าหนึ่ง โอ้ตามพี่
โฟโฟก็บอกว่าหนึ่งสองเก้าโอ้สาธุสาธุหนึ่งสองศูนย์โอ้นี่
อืม
นี่มันจะเป็นหนึ่งศูนย์สองเก้าอุ้ยเก้าเท่
เก่าดูตามพี่สุชนพูดจริงๆเนี่ยหนึ่งสองเก้าเนาะ
โอ้ฝั่งของคุณพี่ไพวันอีกฝั่งขวาที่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 เลือกเสียงไทยมาเนาะ
ครับ
ตัวที่สามน่าจะเป็นหกแล้วหรอครับผมน่าจะเป็นหกแล้ว
น่าจะเป็นหกนะครับของพี่ไพวัน
สองเก้าหกนะครับผมนะครับน่าจะเป็นสองเก้าหกแล้ว
เป็นตัวไหนเนาะหายไปไหนหายไปแล้วเอา
น่าจะเป็นเก้าแล้วครับผม
ของพี่ไพวันนะครับสองเก้าหก
สองเก้าหกโอ้งาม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 
เหลือของพี่ สุชนนะครับ
ครับของพี่ไพวันเสียงขัดเอ้าไปเลย
อุ้ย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 ล้ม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 
เอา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 
ล้มไปไหนล้มไปไหน
เอาขึ้นไปเลยท่าน มันสิลงหรอพ่อ
เป็นอะไรเนี่ยมันเป็นหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งหรือเป็นหนึ่งอะไรของพี่สุชนอ่ะ
เออขอพี่ชนเป็นเก้าเก้ารอไม่หมดตรงตูดก่อน
ฮะ เนี่ย
ครับถ้าไม่เก้าก็ศูนย์นะเอา ถ้าไม่เก้าก็ศูนย์แต่เลข
เนี่ย
ชัดๆกลางๆมันเป็นเหมือนกับเลขหนึ่งเนาะ
เออมันเป็นเลขหนึ่งอยู่ตรงกลางอ่ะ
อืมเป็นกลางๆมันกลับเป็นเลขหนึ่งนะครับมองมองดูเผินๆน่าจะเป็นเลขหนึ่ง เอาหมดแล้วครับหมดแล้วไม่ไม่ไม่มีม้วนแล้วน่าจะเป็นศูนย์ถ้าไม่ศูนย์ก็หนึ่งเด้อ
แปลกๆเนาะของ
นะครับผมครับ
ของพี่สุชนแปลกๆนะครับตัวเลข
ครับฝั่งฝั่งซ้ายมือนี้เป็นตัวเลขมีสองซ้อนนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เก้าก็ศูนย์ถ้าไม่โอ้ถ้าไม่ศูนย์ก็หนึ่งเพราะว่าเลขข้างกลางมันเป็นหนึ่งเนาะ
เป็น
ในในในวงกลมสีดำนี้เป็นเป็นเลขหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมดูดีๆนะครับในวงกลมสีดำนี้จะเป็นเลขหนึ่ง
เออ ใช่ อืม
ถ้าจะเป็นได้ก็คือหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งสองอ่ะนะครับท่านผู้ชมแต่ฝั่งของพี่ไพวันสองเก้าหกนะครับ
ใช่เอา ชัดเจน
เลขหาบก็มีเด้อหกกับเก้าตัวเดียวกันเก้าเก้าก็เป็นไปได้นะครับผมนะครับหกหกก็เป็นไปได้อ่านะครับผมนะครับอ่ายืนยันชัดเจนเด้อพี่น้องนะครับ เรามาสรุปให้
หนึ่ง ของพี่ สุชนน่าจะเป็นหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง ได้แค่นี้นะครับ
แป๊บหนึ่งเด้อ
ของพี่ไพวันครับสองเก้าหก
เอาเอาเอาแล้วด้านหลังเนาะเขียนด้านหลังนี้นะฝั่งนี้เลยนะ แล้วของ
โอเค
มีหนึ่งอ่ะนะครับ
ครับ
ถ้าเราจับมาจับคู่เนาะนะครับผมนะครับ
จับคู่
แนมเห็นเลขหนึ่งอยู่ในเลขผมแมนครับผมนะครับใช่เลยครับผมนะครับเหมือนกับจะใบ้ให้นะครับผมว่าจะเป็นไปได้เป็นไปศูนย์ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้นะครับผมที่รูปเสียงไทยฝั่งซ้ายมือเนาะ
ครับ อืม เป็นหนึ่งก็ได้ ครับ
นะครับให้ท่านผู้ชมไปจับเด้อเอ็มนินจะให้จับให้เลยไหมนี่มันมันเยอะตัวนะถ้าจับสามตัวให้จับสามตัวเนาะเพราะว่า
จับแค่นี้แหละ
เออนี่คือนี่คือธูปเสี่ยงทายนะครับผมนะครับ
ครับธูปเสี่ยงทาย
นี่ให้ เอฟ ซี ไปจับสามตัวเอา
ธูปเสี่ยงทายตะเคียนอาจารย์ตั๊ก
อาจารย์ตักตัวเลขมันจะหลายตัวหน่อยแต่เอฟ
ครับ
ซี ไปตีเอา
ไปตีเอาไปจับเอาแยกเอานะครับ
ไปจับเอานะครับไอ้มินกับสีบอกเขาจับให้โอ้ยมันทางเสียวกระปิงกับฟองย่างกระปิง
อุ้ย
ยัง
อุ้ยยังขาข่อยอุ้ยอุ้ยเออ เดี๋ยวทิ้งกัน
มันอยู่น้ำน้ำแม่พี่น้อง
เอานะครับพี่น้องครับแค่นี้นะครับได้เลขแล้วนะครับผม
เอาเอาก้นโคกมาอยู่น้ำน้ำเนาะ
ครับ อุ้ย
แต่คนในแม่น้ำนะครับผมนะครับพี่ชนเอาทั้งสองแท่งนี้แหละครับไปลงทุนโอ้ครับผมนะครับ
ตำลาวเย็นนี้เลยครับ
อะไรอยู่นี้เลยนะครับผมหนึ่งสองหนึ่ง
ครับตำลาวเย็นนี้เลย หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์แล้วก็อย่าลืมหนึ่งสองศูนย์นำเด้อครับลืมเขียนให้หนึ่งสองศูนย์นำเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้ตรงนี้นะครับผมนะครับ
เพราะว่าศูนย์อยู่ตรงกลาง
เป็นเลขศูนย์แต่ว่ามีเลขหนึ่งอยู่ตรงกลางให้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 จับเป็นเลขศูนย์ด้วยเด้อถ้าถ้าของพี่ถ้าของพี่ไพวันที่เสียงไทยมานะครับสองเก้าหกนี้ชัดเจนนะครับแต่เลขสองนี่ไม่ค่อยชัดนะครับเลขสองนี้เลือนๆให้เน้นไปที่เก้าหกหกเก้านี่ครับถ้าสองตัวแต่ของพี่ฝั่งพี่สุชนเป็นคนเสียงไทยนะครับมีหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งนะครับผมนะครับเลขหาบนะครับสาธุเอาไปตามลาวเลยนะครับเอ็มมินก็จะขอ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 อันนี้ก็เนาะขอบอกขอลากันกล่าวกันก่อน
ครับลาคนต่อไปลาเพิ่นลาเพิ่น
ลาละครับคนมันมันยันกระปิงกระปิง
ครับสาธุครับพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับ
นี่ครับพี่น้องโมเมนว่า
แนวทางครับอาจารย์ตั๊กนะครับ
โมเมนว่านี่นะครับมึงว่าครับมองยืนมึงว่า
ครับมึงอันนี้
มองยืน
<laughs> ไป
นี่ครับมองมองมองยืนขอนะครับพี่น้องมึงว่าพี่น้อง
ครับผมไปครับพี่น้องขอให้ท่านโชคดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว